กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในการ
ค่ะ
บทลงโทษผู้แพ้นะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะได้ประลองกับผีนับแสนตัว ที่ถูกซัมมอนไว้เป็นเวลานาน และนี่ไม่ใช่เซิร์ฟเก่าด้วย แผนนี้พังไปครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่
เราเลยได้ทำใหม่
ใช่
โอเค let's go ลุยกันเลย
ลุยเลย ว้าว ลุยยังเนี่ย
Let's go.
ออกมาเดี๋ยวนี้
ดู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  มา ออกมา
ไป
เฮ้ย บักไว้ บักว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ออกมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ปะทะมัน ปะทะมัน สู้มันให้ตาย
เฮ้ย อีไอ้มีน้ำยาล่องหน
เอาบ่ น้ำยาบ่
บ่เอา มันเห็นคือเก่าล่ะ เออ แอปเปิลทอง
เออ มึงอยากตายก็ใช่ป่ะ มึงอยากตายใช่ป่ะ มึงอยากตายใช่ป่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
สุดก่อน มัน
สกิลลิตัน นาตาลี
เว้ย กู
ลูกพี่ สกิลลิตัน
สกิลลิตัน เอาท่านผู้ชม
ลูกพี่ครับ สกิลลิตันอยู่ข้างซ้าย
ครีปเปอร์ก็มีนะครับ ครีปเปอร์ครับ ครีปเปอร์ เดี๋ยวว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างๆ ตัวกูนะ เดี๋ยวว่ามีแม่มดอยู่ใกล้ตัวกูนะ กูตาย
หนึ่งแท่ง
เออ นี่แมงมุมนั่น ไอ้
เฮ้ย แมงมุม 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 บ้า
ฆ่าให้มันตาย ฆ่าให้มันตาย ฆ่าให้สุดแรง ฆ่าให้ตายเรียบป้า
หนีก่อน หนีก่อน อ้า
ไอ้ยาแมงมุม
รอสิตาย
หิวละ กินก่อน อันเนี้ย
อ้า รอ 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 ฆ่าซอยกูได้ไอ้ มันอยู่นำกูสองตัวพี่
สองตัวยังสามตัว
เฮ้ย เรียงแถวออกมาแล้ว ยืนตรงเคารพธงชาติ หลังเขา ไอ้ หลังเขา
ตัด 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 ตัด
โอ้ ชิบหายแล้ว
ผีเปรตนั่นว่ะ เอ้ย เอ้ย มันบ่แม่นกับซอมบี้
<laughs> เราต้องถอยก่อนไอ้ เราต้องถอยทัพก่อน เราต้องถอยทัพก่อน
ผีสุดเกาะ
ถอยทัพก่อน อ้า เลือดว่าเต็มอีก
โอ้ย กินยาก่อนเด้อ ทุกคนเห็นฉันไหมคะ
มาอีกเลย มาอีกเลย มาอีก
เฮ้ย ฆ่ามันไอ้ ฆ่ามัน อย่าตีเจ้าของ <laughs> อย่าตีกัน ไปช่วยเขาเลย
ต่อไปเราขออยาก ตาต่อไปเราขอเล่นนำแน่ก่อนนะ
เอาไอ้ ตีกันเรา
เห็นเราอยากเล่นน่ะ ตาย นี่เราเกิดที่ของสนามเนี่ย
ผมมองสกิลลิตัน
เออ ยังกูต้องไปควบคุมดูเว้ย แล้วเห็น กูเขา อ้า ครีปเปอร์
เด้อ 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 เด้อ
และเฮ็ดครีปเปอร์ระเบิดมองสนาม ตื้อ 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 ธนูอะ
โอ้ มีฮอดสลาม เลือดยังหยดเดียว อ้า
กูไปบ่ได้แม่ เออ เนี่ย ระวังผีสกิลมาตันน้ำ
กูออกละเว้ย ไอ้กูชิบหาย ขอประตู
เราต้องอยู่ในห้องรับรองก่อน
โอ้ย เจ็บ เจ็บ
กูอยู่คนเดียว
ตอนนี้นักรบแอสการ์ดของเราได้แตกไปหนึ่งคนแล้ว
นี่ นี่ กูจะฆ่ามึงให้ตาย
ตอนนี้นักรบแอสการ์ดโผล่ลงมาจากไหนก็ไม่รู้อีกหนึ่งคน
ตายไปซะ โอ้ โชคดีกูฆ่ามันตายเสียละ
ไม่เคย
สลามแม่เตี้ยทางหลังสลาม อีห่า
อยากกินน้ำยาล่องหน
สลามอยู่ข้างหลังครับ โอ้ เป็นแมปที่เดือดมาก อีไอก็ตายไปแล้ว
นี่ นี่แน่แก แกจะตายไหม จะตายแค่
บทลงโทษผู้แพ้ อ้าว อ้าว
เอา ซอมบี้ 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 เอาเลย ซอมบี้ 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 ซอมบี้
แม่มดก็เกิดจบแล้ว
ซอมบี้ ซอมบี้ อะโชะ อะโชะ อะจี
ระวังนะ แม่มดมันมีพิษ
อะโชะ ตายสักที ขาตัวเนี่ย อะจุด อะโชะ อะโชะ อะชี
กูติดอันนั้นแล้ว กูติดท็อตไว้สองอันแล้ว เออ
ขอเข้าไปร่วมด้วยดิ
บัว
ขอเข้าไปร่วมด้วยดิ
ติดแค่สองอัน
เออ ไอ้แค่ไอ้เตี้ยมันสิร่วมทีมนำ
อเวนเจอร์
เข้ามาเร็วๆ เตี้ย เข้ามา
กูเข้ามาแล้ว
เข้ามาเอาของ
ตอนนี้ก็มีสามคน เออ เขาบอกว่า
ไอ้อะ ไอ้ว่าใจเสีย
ตอนนี้ชุดเกราะของผมก็เกือบพังแล้วนะครับทุกคน เราจะไปเปลี่ยนของในห้องรับรอง
หนูมีสองอันค่ะ ชุดเกราะหนูมีสองอันนะคะ ขอเก็บชุด
เราก็จะเปลี่ยนชุดเกราะจากพังๆ กลายเป็นเทพๆ หน่อยนะ
เอาชุดเกราะทองในกล่องนี้ได้นะคะ ฉันเอาไว้ให้แล้ว
โอ้ มีดาบเพชรดรอปด้วย
เร็วๆ ฝากไป โอ้โห
เฮ้ย มันมีชุดเกราะผีว่ะ
ยิงบ้า
หนูว่าชุดเกราะผี
ไอ้เทพมีครีปเปอร์นำ
อยู่ไส หน้าบ้านเขาบอก
โอ้ย หิว
เออ หน้ามองดรอปมันเลยมึง
กินอาหาร
ลุย
มีคนเดียวไปก่อนนะ เอาไปเอาอาหารทองกิน
มาเลย
โอเค เอาไป
ถอย ฟันเอาถอย ฟันเอาถอย บ่มีฝีมืออย่าเฮ็ดเด้อ
อย่าเด็ดขาดนะครับ อย่า
อย่า อย่า อย่า อย่า
เอา ระเบิดจนได้ครับ
โอ้ my อดแบบคือ
ลงไปย่อครับ ถ้าไม่ย่อก็คงไม่ตาย ตอนนี้มี skeleton และองครักษ์หลาย ๆ ตัว เขาต้องทุบท็อตตัวไอ้ ทุบท็อตอยู่นี่ไปปักอันหม่องดรอปผี
ทุบไป ทุบไป
อุ้ย แมงมุมอ่ะ
เร็วๆ มาแล้ว มาแล้ว
เออ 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 เออ
ชุดเกราะล่องหนบ่ซอยหยังเลยติไอ้
เออ
เออ คันมันบ่ตี คันมันบ่ตี
เกือบบ่ยั่งเย็ดแหม
มันตีกันเองนั่นเด้ เด็กน้อย
กูตีตายแล้ว
ย้อนตีกันเอง
โอ้ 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 เจ็บ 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 มันยิงแม่นล่ะครับทุกคน มันยิงแม่นครับ
มันขี้โกงยิงแม่น
มันยิงแม่นครับ มันยิงแม่น
ตอนนี้ชีวิตกูบ่เหลือแล้ว เหลือดวงเดียวนึง
ตอนนี้กูต้องกลับไปเข้าฐานก่อนนะครับ
เฮ้ย สกิลลิตันเด่นได้ดิ เออ เออ โอ้
ว่ามันจะนอกเกมไป
โอ้ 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 จากซอมบี้มีสกิลลิตันด้วยครับ
โอ้โห ลูกธนูดรอปเต็มเลยนะ
อ้าว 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 อ้าว
ไม่มีอะไรจะเสี่ยงไปมากกว่านี้แล้ว คือกูมาเป็นเป้าอะไรนี่
เฮ้ย แตกไปหนึ่ง โอ้ ถอย ถอย
ขณะนี้จากบทลงโทษกลายเป็นเกมไปแล้วนะครับผม
ชาเลนเจอร์
มาซอยแล้วจ้า กูมาซอยแล้ว กูมาซอยกูแล้ว
แมงมุมไล่ตูด
มึงไม่ซอยกูสักครั้งเลย มึงไม่มาซอยกู ทำไมมึงไม่มาซอยกู
ไอ้ กูไม่เกี่ยว
อะไร
ไม่เกี่ยว ไอ้สัตว์ กูเข้าไปละ
คีปเปอร์ วู้
ระวังนะ
ถอย ไอ้เตี้ย
ถอย
มันสิระเบิดอีกรอบ โอ้โห แม็กกู
แม็ก แม็กที่นาฮักของกู
สวัสดี
เอ้ย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
มีอาหารสินะ
โอ้ ครีปเปอร์เต็มไปหมดเลย บักอีเจ้าของแมปมึงเข้ามาด่วนเลย
เข้ามาด่วนจัดการเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไปไปไป กู โอ้โห ขึ้นไปเทพ
ตีน้ำยา ตีน้ำยา
ไปละ ไม่อยู่ละ
เอ้ย แค่ครีปเปอร์ระเบิด แม่
ครีปเปอร์ ห่วย ฆ่ามัน
ไอ้แค่
กูแล่นบ่ได้ กูติดน้ำยาตะกั่ว
มันเรียนอะไรมึง มันไปเรียนอะไรกู
หิวว่ะ
ล้างสถานะบ่ได้พร้อม เย็ดแหม แอปเปิลทองเก๋ตอนนี้ เฮ้ย มันตีกันว่ะ สกิลลิตันกับอันนั้น โอ้ แมงมุมมาเป็นขโยงเลย
ผมทนไม่ไหวแล้วครับผม
อ๋อ อย่าตีกัน อย่าตีกัน
บัว ดีละ
ให้สกิลลิตันกับอันนั้นมันฆ่ากันตายก่อน เฮาเบิ่งก่อน ทุบท็อต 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 ทุบท็อตอยู่แล้วนี่ อะไรไปไหนอ่อน
แม่มด สกิล
สกิลลิตันฆ่าแม่มด
เออ
เฮ้ย สกิลลิตันเกราะทอง ไอ้หมวกมึงแตก เอาไปเปลี่ยนชุดก่อน ไปเปลี่ยนชุดก่อนนี่ไฮ
ไป ไป
ไปเลยครับ ไปเลย เดี๋ยวฝั่งนี้ผมเป็นโล่กำบังให้ ไปเลยครับ ไปเลย
จะช่วยกันนะคะ
เฮ้ย เกราะทองผีดรอปครับ เฮ้ย แมงมุมก็มาครับ โอ้ จะไม่ยังแล้วครับ เกราะทองก็เกราะทองเถอะ ทำไมถึงมีแต่เกราะทองครับ
ไม่รู้ด้วย
แม่งแอดมินขี้โกงเฮาแล้ว แม่งใส่เกราะทองด้วย
โอ้
ไม่ไหวแล้วครับ ผมจะตายแล้ว ช่วยผมด้วย
ขนาดเกราะทองนะนั่นน่ะ
อุ๊ย
กูเกราะหนังกูยังสู้ได้เลย สู้จากไกลขนาดนั้นสิ
โอ้ โอ้ กูไม่อยากตาย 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 กูไม่อยากตาย
โอ้ย ก็อย่าบังกูแน่เถาะ
โอ้ย เอาความมาติดแล้ว ความมาติด
มันกำลังบวกกันนะ ติดเลย
ไปแล้ว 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 สกิลที่ตั้งปกติกูติดตาย
โอ้ ยังอีกสองดอก ไอ้ เราต้องหาวิธีขยับเข้าไปให้ได้
จะตายทุกที จะได้เอาชุดแกไปผลิตต่อ
ซอมบี้ว่ะ
ช่วยฉันได้ ชุดแกช่วยฉัน จะฆ่าชุด
เฮ้ย มันฆ่ากันอยู่ แม่มดตัวเก่งมันสิตายแล้ว
เออ น่าจะเอาน้ำยามันนะ
ฆ่าซอมบี้ให้กูดู
เออ
โอเค ฆ่าซอยกัน ฆ่าซอยกัน ฆ่าซอยกันทุกคนเพื่อน
โอ้ย มันกำลังสิติดได้ครบแล้วเมีย
โอเค
ยังแต่อันเทิงๆ ยังแต่เทิงๆ
เนี่ย กูกำลังสิ
ย่า โอ้ย เจ็บ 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 โอ้ย
คือติดบ่ได้
เจ็บ บ่เจ็บ บ่เจ็บ
มาช่วยแล้วเนี่ย ถูกสกิลได้ตัน
โอ้ย เจ็บ
กดย่อก็ติดบ่ได้
โอ้ย เจ็บ
เป็นหยังบัว แม่มดตายแล้วยังได้สกิลลิตันเน่าๆ นี่
เฮ้ย แมงมุม
สิตายแล้ว
เกราะกูแตกแล้วหนีก่อน
สิตายแล้ว ตาย
สกิลลิตัน แกจะไปโตกัน ที่แกพังเพื่อนฉัน
แกพังเพื่อนฉัน
เออ เร็วๆ ตอนนี้ เอาสกิลลิตันนี้
สกิลลิตันอีกตัวหนึง
เป็นเกมที่มันมาก
โอ้โห ตายไป
เออ เออ เดี๋ยวตอนนี้
ตายไปชิ้นๆ
จอนนี่
จอนนี่ตายค่ะทุกคน จอนนี่ตาย
โอ้ กูว่ากูจะไปเอาดาบเบียดไปอีเตีย
เอาอันนี้ล่ะหาไว้เองไหม
เตี้ย เตี้ย
เออ หาเอง
ว้า สกิลลิตัน
อันนี้เทสเอง อันนี้เทสเอง เอามาเอง
สังคมก้มหน้าเฉย
มันมาเรื่อยๆ เลยเนี่ย
อุ้ยมัน
คันเฮาบ่ติดครบติดมันน่ะ
หน้าครบไป อุ้ยแค่
เออ คิปเปอร์ กูขอยืมร่างกายเนี่ย ไประเบิดมันที ขอลอง เออ ดีมาก
แตกสอง
แตกสองค่ะ แตกสอง
ตายโดยครีปเปอร์ สกิลลิตันโง่ ไม่ค่อยโง่หรอก แต่ก็โง่อยู่ดี
โอ้ย ขอไปเอา
เฮ้ย ซอมบี้ แกจะ
เฮาสิจบเกมตรงไหนเนี่ย ตาลี่ เฮาต้องพังหม่องนั้นให้ได้
จะฆ่ากูเหรอ ตอนนี้หิวมากค่ะ
หาวิธีทุบ
มันเขาติดบ่ได้
ไม่หิวอะ
มันติดบ่ได้แหม
ผีคะ ผีคะ
ติดเทิงๆ บ่ได้แหม
ทุบ ทุบ มีที่เดียว
ทุบอย่างเดียว เอาอย่างเดียวค่ะ ทุบ
ย่อแล้วก็ติด
ดูเหมือนว่าคลิปกูนี่จะยาวไปแล้วนะ
เฮ้ย ย่อ แตกไปเด้ ไอ้หมาโง่
ขาเจ็บก็ต้องแตก ฉันมีดาบไม่ได้
ครีปเปอร์
เป็นหยังมาตีกูนี่ มึงเป็นหยัง
แอปเปิลทองเสียไปใส่เบิด
กูสิบ่ย่างแล้ว
สองอันกูไปนึง
เอ้ย หาวิธีไปพังมันดูว่ากูสิเข้าฐานมัน ถ้ากูสิเข้าฐานมัน เลือดกูสิบ่ย่างแล้วนี่
นี่ไง โอ้โห โอ้โห ตายไปสักที ไอ้ผีหมู่บ้าน
แอปเปิลทองมาใส่เบิด
เจ็บจ้ะ
บ่รู้ มันมีคนเอาไป
กูไปเจ็ดหน่วยเองดิ
ก็ไปสองหน่วยแล้ว
กูก็เคยเอาไปสองหน่วย
อุ้ย ไปละ
เหลือสองหน่วย กูก็เลยเอาไป
โอ้ ขนาดคนที่ไม่ได้โดนลงโทษก็ได้ลงมาแจมด้วยนะครับ
<laughs>
เราต้องหาวิธีทุบตัวนี้ให้ได้
จะฆ่ามึงให้ตายอยู่ดี
แล้วเราจะทุบยังไง
โอ๊ย ไม่ตีกู
ซอมบี้ เบิ่งนะ กูทุบเอง
แล้วกูกำลังทุบ ไม่โดน
อย่า มาคุ้มกัน
โอ้ โอ้
คุ้มกันกูแน่ คุ้มกันกู
บ่ไหวแล้ว กูหิวก็หิว
กูกำลังสิทุบได้แล้ว
ยังเหลืออยู่ กูต้องกิน อ้าว โอ้ย สบาย
เย้ ในที่สุดกูทุบได้แล้ว
เอ้ย
ยูฮู
ไปคลิป ไปฆ่าผีให้เบิด ฆ่าผีให้เบิด มันค่อยบ่มากวนเฮาตอนปิดคลิป
เอาตายอีกแล้วนะ คือมาเกิดแต่ทางนอกแท้
เอาก็มันเกิด
ผีก็ผีหลายๆ มีหอยครีปเปอร์ มีหอยแมงมุม แล้วหลายสุดกองกันข้างใน อุ้ย สกิลตัน เออ
มา เรียบร้อยแล้ว
เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้
สเกลเลตัน
สำหรับใครชอบก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ และถ้าชอบมากๆ ก็กดแชร์ไปยังหน้าเฟซบุ๊กให้ด้วยก็ดีนะครับ คอนเทนต์นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อย เป็นคอนเทนต์ที่เดือดมากเลย
เจ็บ เจ็บอ่ะ หิว
สร้างสโคเดียมนี่ก็นานพอแล้ว แล้วยังได้มาบวกกับผีอันมากมายมหึกึมซะเหลือเกินอีก ไปแล้ว บ๊ายบาย
ออกจากเกมแล้วครับ